บุหรี่ไฟฟ้าเป็นเทคโนโลยีใหม่ หลายคนยังสงสัยว่ามันอันตรายแค่ไหน เมื่อเปรียบเทียบกับบุหรี่มวน หรือว่ามีอะไรแอบแฝงกันแน่ ช่วยคอมเมนต์แสดงแง่คิด และมุมมองของแต่ละบุคคลได้เลยค่ะ วันนี้เรามาเจาะข้อมูลเชิงลึกในความอันตรายของบุหรี่ทั้งสองประเภท จะอันตรายแค่ไหน ไปดูกัน ขอบคุณหากช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยค่ะ บุหรี่ไฟฟ้า 1. นิโคติน ทำให้เสพติด เพิ่มความดันโลหิต 2. สารระเหยอื่นๆ ในบุหรี่ไฟฟ้ามีสารฟอร์มาลดีไฮด์และเบนซีน 3. สารปนเปื้อน ทำให้โลหะหนักเข้าสู่ร่างกาย และสารเคมีจากอุปกรณ์ 4. ความเสี่ยงต่อโรคปอด โรคปอดอักเสบเฉียบพลันรุนแรง เกี่ยวข้องกับสาร THC ในบางกรณี 5. โรคปอดเรื้อรัง ถุงลมโป่งพอง ปอดอุดกั้นเรื้อรัง COPD หายใจลำบาก และยังส่งผลกระทบต่อระบบอื่นๆด้วย เช่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ สมองส่งผลต่อความทรงจำ ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ฮอร์โมนรบกวนการเจริญพันธุ์ การสืบพันธุ์ ทารกแรกเกิดน้ำหนักน้อย ทั้งนี้ยังมีโอกาสเกิดการบาดเจ็บจากอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้า เช่น ระเบิดจากแบตเตอรี่ ไฟไหม้จากอุปกรณ์และสารเคมีรั่วไหล บุหรี่มวน เต็มไปด้วยสารพิษและสารก่อมะเร็งกว่า 7,000 ชนิด เช่น ทา สารก่อมะเร็ง เบนซิน ฟอร์มาลดีไฮด์ และไซยาไนด์ ส่งผลเสียต่อร่างกายในแทบทุกส่วนก็ว่าได้ เป็นสาเหตุหลักของโรคร้ายแรงหลายชนิด ตัวอย่างเช่น 1. มะเร็งปอด พบได้บ่อยที่สุด 2. โรคหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด 3. โรคหลอดเลือดสมอง เป็นอัมพาต 4. โรคทางเดินหายใจ ถุงลมโป่งพอง 5. โรคอื่นๆ เบาหวาน กระดูกพรุน ตาเสื่อม ทั้งยังเป็นอันตรายต่อผู้อยู่รอบข้างอีกด้วย บุหรี่ไฟฟ้าเมื่อเทียบกับบุหรี่มวน ไม่มีทา สารก่อมะเร็งหลักในบุหรี่แบบมวน ควันน้อย ไม่รบกวนผู้อื่น กลิ่นไม่เหม็น ติดเสื้อผ้าหรือร่างกาย ตัวเลือกหลากหลาย รสชาตินิโคติน และระดับความเข้มข้นของนิโคติน อย่างไรก็ตาม บุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้ปลอดภัย 100% ยังมีความเสี่ยงต่อสุขภาพ เหมือนกับบุหรี่มวน ข้อมูลการวิจัยเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้ายังมีจำกัด ผลกระทบระยะยาวยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด ทางเลือกที่ดีที่สุด ควรเลิกสูบบุหรี่ ทั้งแบบมวนและแบบไฟฟ้า เพื่อสุขภาพที่ดีที่สุด ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ หากต้องการเลิกบุหรี่ จะดีที่สุด เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับคำติชมทุกคอมเมนต์ค่ะ